ฮัลโหล ตอนนั้นออกไปอยู่แห่ต้นดอกเงินนะ แห่อยู่เดี๋ยวพวกเกินไปดอกพ่อ แห่แห่ต้นดอกเงินมาวัดอยู่ ฮัลโหล เออแต่จำนี่กันเด้อ จะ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 มาลงทานครับมาแจกน้ำมาเนี่ย อยู่บ้านหมุนครับเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดผ้าป่าเปิดเพลงซื้อครับ เปิดเพลงบ่มีหมอลำเด้บ่มีหยังเลยครับ เขาเจ้าแห่ผ้าป่านะครับ ครับ อันนี้ก็ต้นดอกเงินครับเขาวัดครับผม เขาเจ้าแห่แห่ต้นดอกเงินครับแห่ดอกเงินดอกเนี่ยมาวัดครับ คนละบายบายซื้อกลับบ้านกลับน้ำเกลือลำเปล่าครับไอ้ไว้ไปเลยไว้ เปิดแม่เท่าไป เออเลยเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี จากอุดรสวัสดีครับผมอากาศร้อนหลายร้อนร้อนครับ ผมเอาน้ำส้ม เอาน้ำส้มกับน้ำมันนี้มาแจกคนครับ เนี่ย ไม่ได้มาขายเลยมาแจกฟรี เจ็ดถังเจ็ดถัง
โอ้ยจอยมาก
แต่ ครับให้เต่าแห่มาวัดครับประมาณโอ้ป่าปลาประมาณหลายอยู่บ่ครับ โอ้ขาไง เฮ้ยเป็น ผ้าเหลือง โอ้ยมามาจะได้หรอ โอ้หอนหอนหอนไรครับหอนไร ผู้แสบผู้สาวมีได้บ้านบุญ มีมีแต่ มีผัวมีลูกมีเมียหมดแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
อยู่ซื่อหรือมาเตะเขาไหม
หยอกคนหยอกคนหยอก
เอ้ยหนีด้วยเจ้า
อ่าไปที่ตีกันแล้ววัน
มาเตะเขาอีหยัง
อยู่ราศีอำเภอเมืองครับผมน้องบ้านน้องน้องกรุงครับผมอยู่บ้านมุนครับตัวนี้ครับนี่ครับผู้เฒ่าผู้แก่เขาเจ้าก็เขาเจ้าก็มาสิละครับ แจกเอาเลยครับเอาเลยน้ำส้มน้ำยังครับนี่ผมผมเอาลงท่านไม่เด็กน้อยครับ อันนี้บ่ เจ็ดถังครับเต็มอยู่ข้างล่างครับ เด็กน้อยเอาเอามาแจกด้วยครับเนี่ย เอาน้ำมาแจกอากาศมันร้อนโพด ร้อนหลาย สาวบ่มีแต่ผู้สาวมีอยู่ ผู้แจกน้ำครับ ส่งดาวให้แล้วครับผมขอบคุณหลายๆครับผมเด้อสี่สิบห้าดาวครับผมไม่ได้เบิ่งดาวเลยครับผมอาจารย์เต้นในเบิ่งแนวเพลงมวลๆครับผม อากาศร้อนหลาย
ตอนนี้โดกเนาะ
เต้นในเบื้องแน่เดียวครับต้นในตึงอยู่ครับต้นในตึง ผู้สาวหายไปใส่เมิดมันมันไม่มีหมอลำแบบไม่มีหมอลำไม่มีอะไรอันนี้อันเพิ่นเปิดพระสวดนะครับเป็นเป็นพระสวดเป็นเป็นลำโพงนะเป็นเป็นวัดใหญ่นะครับ แต่ผ้าป่าเนี่ยผมนับเบื้องนี่เกือบเป็นยี่สิบกองครับเป็นผ้าป่าครับผมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆพุ่นนะ ผู้เฒ่าผู้แก่เจ้าก็มาสิล่ะครับ นี่คุณครู
บ่ต้องจ้อบ่ต้องจ้อจักสองอัน
ก่อยก่อยอย่าเพิ่งจ่อจิล่ะ ก่อยให้เจ้าจ่อดอก โอ้ยไม่ต้องดอกพันสิเสียไปดอก
เอาหลอดน้ำได้ไหมล่ะ
หลอดเอาหลอด
แม่ครู เอาหลอดน้ำ
หลอดให้ยายได้ไหมล่ะ ว่ายายคือกินเมิดวะนี่ยาย กินกินเมิดวะนี่ ครับ นี่ครับ ผ้าป่าก็จะไปคอนกันด้วยเดี๋ยวพาให้เบิ่งบรรยากาศผ้าป่าครับโอ้เป็นกองเป็นกองเป็นกองอยู่ตัว อันนี้เป็นเป็นเป็นลำโพงเป็นผ้าสวดครับมื้อเช้าเขาเจ้าก็เฮ็ดวัดใหญ่ครับ วัดดังพร้อมนี่ล่ะ ไอ้หลวง อย่างนี้ล่ำมวยให้เบิ่งเนี่ยโอ้ยสิมาล่ำให้เบิ่งในคนหลายบาทนี่อายคนตัวนี้เมียก็อยู่นี่พ่อเฒ่าก็นั่งอยู่นั่นแม่เฒ่าก็นั่งอยู่นี่อ้ายก็อยู่นี่สิไปล่ำมวยอย่างใดเนี่ยมีแต่พี่แต่น้องอายคนให้ข่อยเมาก่อนก็เมาข่อยเฮ็ดแท้ละ นี่ครับอันนี้ก็สิพระพระเพิ่นก็สิขึ้นไปสวดไปหยังนี่แหละครับ สวัสดีพี่ชิดด้วยอนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอบคุณครับพี่ชิดครับไล่ดุสิตราครับผมพี่ชิดสวัสดีนะครับเด้อคนคู่พากับผมมันพากันเอาน้ำมาแจกเขาเจ้าห้อนผู้เฒ่าผู้แก่เอาไหมครับไอ้เอาเลยครับน้ำยังเอาเลยไอ้ครับ โอ้ยไอ้ที่เต้นหมอลำเต้นไหนเพิ่นแล้ว เหลียว เต้นนี่เหรอเอิดเอิดไอ้เต้นโซ่ได้เอิดเพิ่นน่ะ ผู้นี้เต้นดีได้ผู้นี้เราเต้นแล้วบ่สนใจไปได้เนี่ยเพิ่นแล้ว บ่นล่ะเราสิซายไปของเราเองเลยบ่น่ะ
แล้วเป็นบ่
เพื่อของแท้ได้ดิ เจ้าแห่สามวัด สามสี่รอบครับ
จอยเนี่ยเขาอยู่ใส่เราเห็นเขาอีหลีเนาะ
พูดอ่ะมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆพูนพูน หมู่บ้านใหญ่ครับเขาเจ้าไปทำงานเขาเจ้าก็มา อยู่ไสครับพี่หลองอยู่บ้านหมุนครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เขาเจ้าแห่ผ้าป่าครับ
ข้างในมีบ่ล่ะ
หมอลำบ่มีนะครับแต่ว่าเป็นลำโพงที่แบบว่าเดี๋ยวพระสวดพระยังสินะครับ
บ่ให้มีหมอลำ
หมอลำบ่มีครับหมอลำบ่มี ท่านบ่ท่าน มึงสิมาบ่ท่านละขวัญ <laughs> กำลังจะไปเล่นเคียนละบายบายละอันนี้ของพวกกันที่บ้านวันฉลองครับ เก็บมาเล็กน้อยก็เอาน้ำมาแจก โมทนาบุญด้วยขอบคุณครับ โมทนาบุญสาธุน้ำเด้อครับครับผม วัดใดครับอันนี้วัดนั้นก็เตง
วัดบ้านมน
วัดบ้านหมุนไหมครับบ้านหมุนอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอเมือง ครับขอบคุณครับโอ้ยมาหลายรอบซะหน่อย
ก็ไปขายมวยมาแก๊กบ่ <laughs> ค่านั้นยากขนาดเลยเลย
ไอ้ ครับสิไปเอาหมูน้ำมันอยู่สองตัว
ยากขนาด
ครับ
ขึ้นเด็ดสี่สิบห้าตัว
พอขายบ่ครับโอ้เรา แก่เย็นๆไอ้ร้องใจดีครับก็ ก็ใจดีเลยครับแต่ว่าย่ำไรสดย่ำยังก็สิเป็นเส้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 นละครับ นี่ครับหมู่บ้านนี่สี่ผู้ใหญ่บ้านบุได้ครับสี่ผู้ใหญ่บ้านเป็นหมู่บ้านใหญ่